นั้นเราสร้างกรรมได้นวกรรมกรรมใหม่คือผัสสะในปัจจุบัน กายนี้คือกรรมเก่าของเธอ แก้ไม่ได้ละ อันนี้กรรมเก่า สมัยเราอาจจะเป็นเทวดาเพิ่งตายมา ก่อนตายกำลังนึกคิดเรื่องอะไรคิดพัว ลงมาเกิดเป็นมนุษย์ มนุษย์นี้กายนี้เป็นกรรมเก่าสมัยเมื่อชาติที่แล้วของเราที่เป็นเทวดา หลังจากตายมา กรรมใหม่ที่จะสร้างคือสัมผัสหรือผัสสะใหม่ณปัจจุบัน เป็นนวกรรมคือกรรมใหม่ปุราณกรรมคือกรรมเก่า นี่คือเรื่องระบบของกรรม นะ และพระองค์ยังอธิบายเรื่องกรรมอีกว่า กรรมังเขตตังกรรมคือผืนนา วิญญาณคือเมล็ดพืช นะ เมล็ดพืช ตัณหาคือยางในพืชความสดของเมล็ดพืช คือความอยาก อวิชชาเพราะอวิชชาเป็นเครื่องกั้นของสัตตนังคือผู้ยึดติด มีตัณหาความอยากเป็นเครื่องผูก ธาตุอันซามวิญญาณไปตั้งอยู่ นะเรากำลังคิดพยาบาท นะเป็นธาตุอันซามนะ วิญญาณไปตั้งอยู่คือจิตเราไปรู้ไปคิด กามาภโวเกิดขึ้น กามภพเกิดขึ้น กามภพ แบ่งเป็น นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัยมนุษย์เทวดากามภพ แบ่งเป็นอีกห้าชั้นลงไปอีก เห็นไหม ถ้าธาตุ ปานกลางวิญญาณไปตั้งอยู่ รูปภโวเกิดขึ้นรูปภพเกิดขึ้น ธาตุปานกลางมีอะไร พระพุทธเจ้าบอกว่าคนที่ทำสมาธิฌานที่หนึ่งฌานที่สองฌานที่สามฌานที่สี่ อารมณ์ของเขานั้นเป็นธาตุปานกลาง ตายไปเขาจะไปเป็นพรหมกายิกานังเทวานังอาภัสสระสุภกินหาเวหภละ ธาตุปราณีต นะ ธาตุปราณีตวิญญาณไปตั้งอยู่ อารูปภพเกิดขึ้น ภพสามเกิดด้วยเหตุอย่างนี้ นะอาศัยกรรมที่วิญญาณไปตั้ง เจริญงอกงามมา ได้ภพนี้แล้ว ได้อัตตาอัตภาพในนั้นแล้ว นั้นผู้ยึดติดเปลี่ยนอัตภาพไปเรื่อยๆวันนี้เป็นมนุษย์ชาติที่แล้วเป็นเทวดามาตายมาเป็นมนุษย์ มนุษย์ทำไม่ดีลงไปเป็นเดรัจฉาน เดรัจฉานซ้ำอยู่สักล้านสองล้านปีกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ใหม่หรือไปเป็นเทวดาก็วนไปวนมากันอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ